ครับประชาสัมพันธ์พอดีสำคัญนะฮะ ครับช่วงนี้เหลือเวลาอีกเราชัดเจน ก็แทนกรรมการแถลงข่าวก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนตั้งกล้องได้เลยนะครับ ออกมานะครับอันนี้ท่านรักษาราชการแทนกับท่านได้พยายาม บัญชาการ
แล้วใครจะมันเหนียว
แถลงข่าวไปแล้ว
เอพูดไป ไงนายประดิษฐ์ ในสถานการณ์
ปืนอะไรนะพารินี่ แบบกึ่งอัตโนมัตินี่ไง
แบบตรงนี้ นะครับทั้งทีวีหนังสือพิมพ์ นะฮะ เรา ทำงานกันเต็มที่นะครับเพื่อนำมาสู่อะไรจำนวนมามากมายขนาดนี้แล้วเนี่ย
ในหนังมันใช้ตัวเนี้ย
นะครับเป็นการกวาดล้างไปเรื่อยๆไม่หยุดนะครับภาพนี้แล้ว
มันเป็นพลาสติกอ่ะ
มันต้องเป็นอีกรุ่นหนึ่ง
นะฮะก็เกิดความเชื่อมั่นแหละ
เป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยใช่ไหมที่มันมีแบบว่าลำกล้อง
ท่านฝ่าย ผู้บังคับการทุกท่านขอเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญผู้บังคับการกรมการทหารปืนใหญ่กับผู้อากาศยาน
ทุกแขนงนะครับ วันนี้ตำรวจภูธรภาคหนึ่งร่วม กองบังคับการทหารปืนใหญ่ที่1และที่2นะครับตัวแทนกองทัพภาคที่1ได้ นำอาวุธและตัวผู้ต้องหามาแถลงแก่สื่อมวลชน ก็คงจะสืบเนื่องมาจากการที่ มีการประกาศ กฎอัยการศึกนะครับแล้วก็ควบคุม การทำหน้าที่ ของบ้านเมืองให้เรียบร้อย ทางตำรวจภูธรภาคหนึ่งและกองทัพภาคหนึ่งได้สนที่กำลัง ในการระดมกวาดล้างกลุ่มบุคคล เพื่อสกัดยับยั้งการต่อต้าน และควบคุมเรื่องอาวุธโดยเฉพาะอาวุธสงคราม เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทย ในส่วนของตำรวจภูธรภาคหนึ่งร่วมกับทีมกองทัพภาคหนึ่งนะครับผู้บังคับบัญชาได้ส่ง หน่วยงานของทหารที่ร่วมปฏิบัติหน้าที่ มีการระดมกวาดล้าง จำนวน7วันนะครับผลการปฏิบัติเนี่ยเราสามารถ จับกุมอาวุธปืนได้ทั้งหมด316กระบอก นะครับมีผู้ต้องหา295คน และเป็นอาวุธปืนที่ มีทะเบียน110กระบอกไม่มีทะเบียน204กระบอกเป็นอาวุธปืนสงคราม2กระบอกนะครับ ประเภทยาเสพติดก็ได้ยาเสพติด 98,000 กว่าเม็ด ยาไอซ์401 กรัมและกัญชา214 กรัม มีการจับกุมหมายจับครั้งเก่า ทั้งหมด 121 ราย และมีการจับกุมการปล่อยเงินกู้เรียกดอกเกินอัตราดอกเบี้ย 4 ราย ตำรวจภูธรภาคหนึ่งร่วมกับ กองทัพภาคที่ 1ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นกองกำลังในเขตรับผิดชอบได้สนธิกำลังกันในทุกวิถีทาง ได้เห็นนะครับสภาพอาวุธปืนอาวุธสงครามที่นำมาเสนอเพื่อ ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนว่าเราทางตำรวจภูธรภาคหนึ่งและทางกองทัพภาคหนึ่งได้ทำหน้าที่เพื่อ รักษาความสงบเรียบร้อยให้กับบ้านเมือง ได้ทำหน้าที่สร้างความสงบสุขและก็จะเรียกขวัญกำลังใจให้กับประชาชนให้มีความสุขตามนโยบายของทางผู้ควบคุมการปฏิบัตินะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะกราบเรียนสื่อมวลชนว่าในสภาพพื้นที่ของตำรวจภูธรภาคหนึ่งนั้นก็ยังมีกลุ่มบุคคลต่างๆซึ่ง คิด ไม่หวังดีต่อประเทศชาติชาติบ้านเมืองเราก็พยายามทำทุกวิถีทางนะครับโดยเฉพาะทีมงานของทางทหารทางกองทัพภาคหนึ่งได้มีข้อมูลที่ มีสาระแล้วก็เราได้ร่วมกันสนธิกำลัง ยังมีอีกส่วนหนึ่งซึ่งเรากำลังสืบสวนหาข้อมูลอยู่นะครับก็คาดว่าภายในวันสองวันนี้เราจะมีผลการปฏิบัติที่มีความชัดเจนเพิ่มมากขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับการทำงานของตำรวจและทหารเรามีความพร้อมในการปฏิบัติและยืนยันกับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในส่วนของตำรวจภูธรภาคหนึ่งว่าเราจะทำทุกวิถีทางเพื่อเรียกความสงบสุขกลับคืนมาแล้วก็ให้บ้านเมืองของเราเดินไปในทิศทางที่ เจริญก้าวหน้าและมีความสุขครับ ก็ในส่วนของอาวุธปืนและอาวุธสงครามและก็ยาเสพติดที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าในที่นี้ก็เป็นผลงานของ กองบังคับการตำรวจภูธร ทุกจังหวัดนะครับ9จังหวัดแล้วก็ทีมงานของฝ่ายของ ทางทหารที่เข้านำกำลังเข้ามาสนธิการทำงานของพวกเรานะครับ ก็เรียนเชิญสื่อมวลชนครับอันนี้ทีมงานของบังคับการทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่1และที่2โดยท่านพันเอกวันลบเฟื่องฟูและท่านพันเอกวราวุฒิวุฒิสิรินะครับก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลแล้วก็ เผื่อมี สื่อมวลชน ท่านรักษาการ ท่าน เดินทางไปพบผู้บังคับบัญชาระดับสูง นะครับ ไปมอบหมายเป็นผู้แถลงข่าวในครั้งนี้ครับ ครับนี่ก็ที่6
ระวังด้วยนะครับ850เพราะคราวที่แล้วพลาดมาแล้วนะฮะมี2จังหวัด สระบุรีกับชัยนาทถ้าเรียบร้อยแล้วบอกผมด้วยนะครับผมจะได้แจ้ง ต่อไปเป็นปทุมธานีครับเชิญครับปทุมธานี